เออวันนี้เป็นวันเกิดของ พ่อศรีจันทร์นาแซง วันที่สี่กุมภา <coughs> เกิดไว้เกิดมาแล้วเกิดมาโดนแล้วเกิดมาตั้งแต่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหนึ่ง เก้าสิบหนึ่ง ก็แก่กับพระแก่กับพระเปียกนี่เก้าปีพระเปียกนี่หกสิบสี่ เพิ่นก็หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามโทษ เขาเจ็ดเจ็ดที่เจ็ดสามตัวพอ เห็นปะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามมา
เต็มเต็มมือนี่แหละ
อ๋อเต็มมือนี่เนาะ
ครับผม
อายุเป็นเพียงตัวเลข เราได้เกิดมาไม่ไม่ไม่ถึงร้อยปีเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอย่างพ่อศรีเจ็ดสิบสามพ่อเปียกก็หกสิบสี่แล้วก็ ถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้ไว้ได้โดยการเราพ่อศรีกินนับถือศีลห้าเวลาวันพระท่านก็ถือศีลแปด ประโยชน์แห่งตนอย่างไรประโยชน์แห่งตนที่เราจะทำความดีความดีอย่างไรความดีคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ประพฤติผิดในกามทางกายนะ ความดีทางวาทางใจก็ ทางวาจาก็คือไม่พูดเท็จไม่ ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อสี่แล้วใช่ไหมเป็นเจ็ดแล้วใช่ไหม เรียกว่ากุศลกรรมบถสิบและทางใจก็คือทางใจก็ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่คิดพยาบาทปองร้ายและไม่เห็นผิดทำนองครองธรรมเนี่ยก็เป็นสามใช่ไหมกายกายกาย กายกรรมสามวจีกรรมสามแล้วก็มโนกรรมสามก็เป็นสิบ กุศลกรรมบถสิบเป็นธรรมะของผู้ที่จะเข้าไปสู่ สวรรค์ผู้ที่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้พระพุทธองค์กล่าวไว้อย่างนั้นนะ วันนี้เดี๋ยวเราคณะที่เนี่ยมาจากท่านนำทรัพย์ คณะจากแม่เอ๊ะแม่น้องพลอย แม่แม่หมายมาไหม เออแม่หมายมาเออ เดี๋ยวเราคณะมาพร้อมกันนะ มันเกิด พระผู้ใหญ่ท่านบอกว่าเมื่อมันเกิดให้นึกถึงแม่ เนื่องจากว่า แม่เรา ที่ล่วงลับลาลับไปแล้วท่านไม่ได้จากไปไหน ท่านอยู่ในร่างกายเรานี่ครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็พ่อเราที่จากไปแล้วท่านก็อยู่ในร่างกายเราครึ่งหนึ่ง เรา สมควรที่ต้องใช้ร่างกายของพ่อของแม่นั้นทำความดี ทำความดีดังกุศลกรรมบถสิบดังกล่าวนั่นแหละก็คือ ไม่ทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจก็ถือเป็นคนดีแล้ว เอาตัววัดกันตรงนี้เลยวัดคนดีวัดตรงไหนวัดตรงนี้ วัดตรงมีคุณธรรมมีศีลธรรมเป็นบ่พอ เป็นบ่เอาแค่นี้แหละในการวัดความดี
อืมอืม
กัน
ขันธ์ห้ามีหยังแน่ก็ลองปอขัน
ขันธ์ห้ากัน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
รูปเวทนาสัญญา
รูปร่างกายตัวนี้ เวทนาคือการปรุงแต่งทั้งหลายปรุงแต่งว่าโอ้พระศรีจันทร์นี่ผิว
ผมคิดว่าเห็นเลยมือหนึ่งคิดเอ้ยขันธ์ห้ามันหยังธาตุสี่ก็ได้เอิ้นดินน้ำลมไฟก็ได้ บัดขันธ์ห้านี่มันหยังเนาะ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ๋อรูปเนาะ
อืม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่ล่ะประกอบกันเป็นขันธ์ห้า
ใช่ประกอบกันเป็นขันธ์ห้าขึ้นมา ถ้าพูดถึงทั้งธาตุ
โอ้ยคือคือหาจังไดก็บ่เห็นมันแม่บัดติดติดไปเลยเด้อบัดนี้
<laughs>
เอ้าว่ะ อายตนะหกก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจแม่นบ่
ฮะมันมีทั้งภายในภายนอก
เออ
ไอ้พวกพวก ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันจะเป็นอวัยวะภายนอก
เออ
แต่ภายในก็คือ เอ่อกลิ่นไอ้พวกนี้แหละ
รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ
รูปเสียงกลิ่นรส เป็นภายใน
รูปธรรมอารมณ์ด้วยใจ เอ้ยผมติดมาติดขันธ์ห้าผมเงือกขึ้นมาเลย อันเนี้ยขึ้นตีสองคิดเรื่องร้อยไปอันนั้นอันนี้ไป
เมื่อไหร่นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
เออ
ในอนัตอนัตตลักษณสูตรนะพอที่พ่อแสดงเรื่องขันธ์ห้าหลายหลาย
เจ้าเขามา
นะพอ
มาใส่บาตร
อนัตตลักษณสูตรที่เก้าเก้าเก้าถึงสินหาหลายไอ้ไอ้ขันธ์ห้าหลาย
เออ ใจนะใส่ใจเลยดิ
ฝากกับฝาก
ไปฟังไหมแม่
ได้กับฝาก
นี่ภาพที่
เนี่ย
อืม
ได้
เจ็ดห้า
อืม ฝากใส่ละติ
ห้า เจ็ดสิบห้า
อืม
ผมเปิดใส่แล้ว
ที่ไปใจแบบ
ในพอสี ในอนัตตลักษณสูตรเนี่ยจะเฝ้าถึงเรื่องเรื่องของขันธ์ห้ามากเลย
ก็เอา
เป็นเรื่องของเวทขันธ์ห้า เป็นพระสูตรที่ให้ไทย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือ โกฏฐิยวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ
แบบไป
สำเร็จพระอรหันต์
อืม
โดยที่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นให้ไทยดวงตาเห็นธรรมก่อน
อืม
มันมันมาต้องหลายอย่างนี่นะดวงตาเห็นธรรมคือโกฏฐิยะแล้วมาฟังอนัตตลักษณสูตรเป็นยังสำเร็จพระอรหันต์กัน
คนตุญะวัปปะภัททิยะ
มหานะเนาะ
มหานามะอัตตุชิ ปัญญวัคคีย์ทั้งห้าผมก็รู้จำได้อยู่เอาที่มือ
และอนัตตลักษณสูตรที่พูดถึงขันธ์ห้านี่แหละว่ามันอยู่ใน อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในไตรสิกขาสามคือ ทุกขังอนิจจังอนัตตา
อืม
รูป รูปไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยดูก่อนภิกษุหลายถ้ารูปนั้นจักเป็นตัวของตนได้รูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนยิ่ง ถ้ามันเป็นรูปร่างของเขาเนี่ย กายเขาเนี่ยถ้ามันถ้ามันเป็นของเขาแท้ๆเป็นอย่างมันมันจะเจ็บป่วยเขาห้ามบ่ได้ทีนะ
อืม
ประมาณ
คำว่าของเขาคือห้ามมาได้
เตรียมไว้อยู่
แม่น
ใส่น้ำไว้ไปใส่
ห้ามไว้เจ็บ
ห้ามไม่ให้เจ็บ
ก็ห้ามมาได้ห้ามไว้
ฮะ
ปวดก็ห้ามมาได้
ตรงห้ามไม่ได้คือทุกข์คือไม่เที่ยง
อืม
แล้วก็นี่ทุกขังอนิจจังเนี่ยนิจจังนิจจังในความ ความก็ความไม่เที่ยงเนาะ
ทุกขังอนิจจัง
แล้วก็อนัตตาความไม่มีตัวไม่ตนนะ
อนัตตาเออ
นี่ตัว มีตนที่ว่ามีตัวมีตนคือว่าประกอบขึ้นมาเป็นรูปมาจากดินน้ำไฟลมมันบ่
อืม
มันแม่นของเขาแท้ๆบ่สิบ่รูปร่างที่เห็นสวยๆเนี่ยโอ้นี่มันธาตุดินด้วยนี่ ธาตุดินด้วย ถ้าบ่มีน้ำน่ะมีต้นดินมีแต่หนังแห้งๆบ่มีน้ำมีนวลก็ดูบ่บ่ดีบ่ ถ้าบ่มีไฟเสร็จเลยลอยถ้าบ่มีลมมันก็เย็นแข็งเป็นศพเลยเนี่ย ธาตุลมกับธาตุลมก็เฮ็ดให้ จะมีชีวิตอยู่ได้ ดินน้ำไฟลม
ท่านไปเรียนมหาปานนั้นเก่งคักกว่านี้อีกเด้อบ่
ครับมันก็จิตหลักไปอีก
ไปอะไรปั๊บแล้วบัดนี้โอ้ยเสียดายอาจารย์สิ่งนะ
ไป
ผมผมอยากรู้อะไรผมก็ไปถามเนาะ
จะได้กันเนาะ
แต่ก่อนแปลธรรมบทที่สามปียังไปให้สอบอย่างนี้
โอเค เออถ้าเกิดมันออกอย่างแท้ๆเลย
ว่ามันมีเอาโงโงตูดเอากันนี่ให้รู้
ต้องให้รู้แท้
เขียนก็ให้บรรจงให้เขียนคัดให้งามที่สุด
ลายมือสวยๆดูดิ
ผมว่าเป็นมหาได้วันต่อไปกัน ว่ามหาเราโอ้ ก็เสียยักยาก เทศอานิสงส์ในแห่งคองแล้ว
มันที่เป็นผัวมาหา
แนวแนวแปลธรรมบทมันสิเป็นนิทานสมัยพระพุทธเจ้าไปหันมานี่
เป็นเป็น
กับคนนั้นคนนี้
เป็นนิทาน
ไปเป็นเรื่องเป็นเล่าวไปก็จำได้ถึงตัวคนมันเนี่ย
เป็น เป็นประเทศที่จำง่าย
นิทานก็หลาย
เป็นชาดกเป็น
นิทาน
เป็นยกเอา ยกเอาชาดกมาแดนยกเอา
โอ้โอ้ป้าไปเรียนมันบอกให้ฉันสนใจอยู่ผมสนับสนุนนั่นแหละ
เอ่อ ไปไป ไปอยู่แล้วคนชอบเพี้ยนอยู่แล้ว
อ่า
พวกพามูน้ำกันอยู่
แต่ว่าสิปล่อยทิ้งในแบบไหนอันนี้
มาปล่อยมาปล่อยเดี๋ยวอาจารย์ชันชัยเข้ามาก็เพิ่นให้ปิดเป็นความลับเพิ่นบ่อยากให้
มาแท้วะ
มาเพิ่นสัญญาแล้วเพิ่นบ่อยากให้หลวงปู่น้อยฮู้เว้ย
อ๋อ บัดนี้พวกหนึ่งมาส่วนไป ปฏิบัติธรรมนี่แหละ
ครับ
ไปฟังมัน ผมเลยว่าอยู่เฮียนเพิ่นก็มาเปิดสถานธรรมให้แล้วท่าน
อืมอืม
ปีหนึ่งไปน้ำกัน คนหัวลุกเลยเพราะผมวางฉันโอ้
เออ
เจ้าเว้าเลยเหรอวะ พ่อเขาว่ามีสถานธรรมอยู่นี่หัวคนหัวลุกนะมันว่า
อยู่อยู่ชั้นสองที่บ้านเนี่ยอนุโมทนานะพ่อ อย่างที่เกี่ยวกับธรรมเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลย ผมงบเป็นผูกเลยที่ผม
ถ้าหนูได้มันจะเข็นฟางลงไปให้แล้วนะคุณพ่อ
อืม
ช่วงนี้บ่มีหม้องเลี้ยงดอกเนาะแห้งเบิด
มีดอก
แห้งหมด
อืมมีอย่าง
อั่น ตอนเจ้าบ่มีเฟียงเจ้าเอาไปไสแต่กี้
ไปน้ำทำเลไปอหย่างน้ำ
ป่า
ลงทำได้ไงบุญ
รอน้ำรอหยัง
วันนี้แห้งดีนะใบไม้โป่งขึ้นกินใบไม้
แล้วท่าน
แม่น
ก็ลนเนาะ
ดีครับ
แต่ปานนั้นเห็น